ดีทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมไม่รู้ ยังไม่รู้เลยจะเล่นเกมอะไรดี เลื่อนหากันเถอะ ถ้าเป็นเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ เอาเป็นว่า ฝ่าไว้ด่านกันละกัน ตอนนี้นะคะ พี่กำลังจับแมวอยู่ น่ารักมากทุกคน โอเค ก็เข้ามาแล้วนะคะ พี่เล่นไม่ค่อยเก่ง เพราะโทรศัพท์พี่น่ะ มันกระโดดไม่ค่อยได้ เพราะเก่าแล้ว จริงก็ไม่ค่อยโดดได้หรอกทุกคน เดี๋ยวนะ รีบ
ไม่ชอบ ฮะทำไมมันช้าเร็วจังวะจริงๆ พบกับเราวะที่นี่ ก่อนดูเรื่องสีสวัสดิ์ ลูกชายคนเดียวเท่านั้นจริง เดี๋ยวสวนจริงเยอะอยู่ อืม
ง่ายมากทุกคน มันเดินไม่ได้ทุกคนมันจะ
ถ้าเพื่อนถามแม่วันไหนก็คือ อย่านั้นไปฉับบังเหรอ
อะไร ลุกสิ
เราบอกไกเดอร์เหรอ เจ๊แฟมเล่นด้วยดิ
ขอโทษนะคะเฮ้ยขอโทษนะคะเสียงรบกวน
ถึงจะเคี่ยมั้ง แมปโอ้แมปนี้ เล่นแล้วชนะด้วย
น่าจะมีเล่นแหละชนะด้วย
แป๊บเดียวชนะ
มองไม่เห็น กระโดดข้ามไปเลยไหมไม่ได้เกือบจะถึงแล้วทุกคน โหดกลัวมา
ที่อะไรอยากจะเล่นด้วย
เดี๋ยวน้องพี่จะมาเล่นด้วยทุกคน ทุกคน ดีใจมากเลย
แฟมแต่งตัวหัวโลนะ
ดีใจมากเลยทุกคนน้องพี่หัวโล้น
แล้วก็ไม่แต่งตัวเลย
ให้แต่งตัวเลยด้วย
โป๊ะโป๊ะ ไม่โป๊ะหรอกมันก็มีชุดชั้นในอยู่
มีชุดชั้นในที่คนน้องบอกมา
เดี๋ยวกูเล่นให้ดู
อันนี้ก็คือเกมโรบอกนะใครรู้แล้วก็รู้เลยนะ
เดี๋ยวรอกูด้วย
ก็คือน้องแบบ
ห้ามโดน
น้องกับเพื่อนนั่นแหละน้องเขา ก็น้องคนนี้ก็บอกว่า
อยู่บนพิฆาตห้ามโดนอะไรเลย
ทำไมยากจังทุกคน โดนสีขาว เอ้า โดนตั้งเมื่อไหร่อ่ะ
อยากทำวิทยาแต่ก็ทำไม่ได้ทำไม่ได้
เกือบแล้วทุกคน เสียงเบาก็ขอโทษด้วยนะทุกคนเพราะว่าพี่ไม่ได้เอาปากใกล้โทรศัพท์เกินไปนะทุกคน
เรียน
อ๋อตาย
ไว้กับโนเกียเรียนอย่างไร
แล้วทุกคนเกือบโดนน่ะ
โนเกียเรียนอย่างไร
ตายอีกแล้วทุกคน ปกติเล่นในคอม จริงคอมพัง พัง เสียใจทุกคนเสียมันได้เองมันได้เอง
แล้วก็มีนั้นผัดกะเพรา
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
ผมอยากระบายกะเพรา
ไปด่านนี้ใช่ไหม ใช่ แต่น้องพี่นั้นเรียนอยู่ ซึ่งพี่ก็ต้องเรียนเหมือนกัน ยังหรอก ยังไม่อยากเรียนตอนนี้ เฮ้ยเกือบตก ยังไม่อยากเดิน น่ะแหละ เกือบตกแล้วทุกคน โอ้9 นาทีทุกคนถ่ายมาประมาณ9 นาที ทำคลิปโรบอกเยอะดีกว่าทุกคน ชุบ
จะระบายที่อะไรก็ได้
<gasps> ตายคนตายแต่ด่านนี้ก็ จบแล้วทุกคนกระโดดเองแล้วทุก มันบั๊กตามปกติมัน โอ้ ประมาณด่าน ที่ สองแล้วทุกคน ไม่ ผ่านจากด่านสีส้มไปพี่ก็ โอ้ ค่อยพูดดีกว่าค่อยพูดทีหลัง เยอะเกินอยู่ด่าน 500ด่านคนใครจะไปเล่น เมื่อยตัวหมดละ เพิ่งเข้ามาได้เพิ่งเล่นได้6ด่านหรือเปล่า เดี๋ยวดูคะแนนก่อนทุกคน พี่เล่นไป3-6ด่าน กระดิบก็ปวดหัวแล้ว กระโดดไม่เองมันชอบแปลกแล้วกระโดดไม่ให้เองเนี่ย โทรศัพท์พี่ก็ ชอบแหลกกระโดดให้เองเดินเองต่างหากโทรศัพท์เก่าๆ
จะไปไกลดิ
ทุกคน พี่จะออกแล้วทุกคน